สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆสมาชิกอยากจะเห็นหรือเปล่านะว่าผมเลี้ยงกระต่ายแบบไหนนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าผม ให้กระต่ายวิ่งเล่นในคอกนะครับ แล้วเข้าใจว่าเป็นบ้านเป็นกรงเขานะจริงๆไม่ใช่นะครับ ผมเลี้ยงกระต่ายคือในสวนหลังบ้านนะครับ เดินมาจากตัวบ้านก็เลี้ยวมาเนาะ นะครับ พื้นทั้งหมดของสวนหลังบ้านก็จะปูลาดด้วยกรวดนะครับ ก็เป็นกรวดสีขาวสีเทาอย่างนี้นะครับ เป็นกรวดบด ทั้งหมดเลยนะครับ หมดเลยทั้งสวนเลยนะครับ ปูหมดเลยทั้งทุกที่เลย นี่นะครับ ทั้งหมดเลยตรงนั้นเป็นปูนแล้วก็มีต้นไม้ พวกนี้ผมปลูกเองหมดเลยนะครับ ต้นไม้ เวลาปล่อยให้วิ่งเล่นเนี่ยผมไม่ได้ให้เขาวิ่งเล่นในที่แบบนี้นะครับ ผมจะล้อมจำกัดพื้นที่ไว้ เพราะว่ากลัวว่าจะไปกินต้นไม้ที่แบบเป็นพิษอันตรายนะครับ แล้วก็อาจจะแบบไปเจอพวกแมลงอะไรเงี้ยที่เราไม่รู้ว่ามันแอบอยู่ตาม ต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ ตัวอาคารหลักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมทำโรงเรือนขึ้นมา มีหลังคานะครับ มีตะแกรงเหล็ก ขนาดประมาณ เอานิ้วโป้งแหย่ได้ ก็คือถ้าเป็นงูตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะ แต่งูตัวเล็กอาจจะเข้าได้ แต่งูตัวเล็กก็จะกินกระต่ายไม่ได้อีกแหละนะครับ นี้เป็นตะแกรงเหล็กฉีกเบอร์ 52 หรือว่ายังไงเนี่ยครับ ส่วนกรงรอบๆจะเต็มไปด้วยตะแกรงทั้งหมดเลยนะครับ ระบายอากาศ หลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับ ติดฉนวนสะท้อนความร้อนนะ ก็กันความร้อนได้ประมาณหนึ่ง ลดอุณหภูมิได้ประมาณ 4-5 องศานะครับ แล้วก็ฝั่งที่โดนแดดในช่วงบ่ายเนี่ย ผมใช้แผ่นสะท้อนความร้อนของ SCG นะครับ ไปซื้อมามันจะเป็น แพ็คประมาณ 10 หรือ 20 แผ่นแล้วแต่ความหนานะ ผมก็เลือกความหนา 5 มิลลิเมตรบ้าง แล้วก็จะมีความหนา 1 เซนติเมตรนะครับ 10 มิลอย่างเงี้ยหนานะครับ ก็เอาลวดเจาะแล้วแขวนไว้นะครับทำไมต้องทำแบบนี้ ผมไม่ทำผนังทึบเพราะผมอยากให้อากาศมัน flow นะครับ แล้วก็แขวนไว้เพราะเวลาลมพัดเนี่ยมันจะอ้าออกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะพับกลับเข้าไป ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ แล้วก็สะท้อนความร้อนสะท้อนแสงนะครับ สร้างร่มเงาไปในตัว อีกอันนึงคือสามารถย้ายตำแหน่งนะครับ ขึ้นลงได้เนี่ยผมจะแขวนเว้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 นไว้นะครับ ในข้างในก็ค่อนข้างมืดนะครับ แต่แห้งเพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตก ก็ทำให้ ข้างในกรงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ เข้ามาข้างในอาจจะตกใจนะ เพราะว่าข้างในผม ให้อึให้ฉี่ลงบนพื้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเศษหญ้าทั้งหมดก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเวลาเก็บทำความสะอาดก็แค่เอาจอบเอาพลั่วนะครับ บุ้งกี่โกยทิ้งนะครับ เอาอึมันไปใส่ต้นไม้นะครับ ในสวน ส่วนพื้นจริง ๆ ก็จะเป็นลูกรังนะครับ แต่ว่านี้ก็เอากรวดมาถมเพื่อที่เวลาเราเดินเนี่ย มันก็ไม่แดงติดเท้านะครับ แล้วก็อึกระต่ายก็ไม่ติดเท้าด้วย ผมก็ทำเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นทางเดิน วนรอบเลยนี่ก็มีตักไปบ้างแล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เดิน รอบนะครับ สมาชิกที่มีทั้งหมดในนี้ ยังไม่ได้นับล่าสุดเนาะเพราะว่ามีบางตัวที่ตายไปนะครับ เพราะว่ามันแก่แล้วนะครับ มันเป็นตัวที่ย้ายมาจากฟาร์มที่เขาไม่เลี้ยงแล้วนะเลิกเลี้ยง แต่ว่าทั้งหมดที่เห็นนี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะทุกตัวนะครับ ไม่ใช่กระต่ายที่เกิดที่บ้านนะครับ ผมซื้อมาบ้างนะครับเขาให้มาบ้าง เหมือนเป็นที่พักพิงอะเนาะ แบบเกษียณอายุแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ แต่ละตัวคือไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องกัน ไม่ใช่ลูกที่เกิดจากกระต่ายในนี้นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ทำฟาร์มนะครับ ถ้าวิดีโอนี้อาจจะ แสลงเนาะลง Facebook ไม่ได้นะครับ ติดเขาเรียกอะไรติดเหลืองติดแดงอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ถ่ายที่อยู่ในกรงนะจะถ่ายตอนที่แบบเปิดประตูแล้วดีกว่า โอเคนะครับ นี่ก็ พามาดู ตัวแสบที่สุดนะครับ ก็คือมูดัชนะครับ บางคนอาจจะมองว่า เอ้ยแบบ ทำไมเลี้ยงกระต่ายบนกรงแบบนี้ล่ะนะครับ นี่จะเป็นเรื่องที่ดราม่าบ่อยที่สุดที่ผมเจอเลย จะบอกก่อนว่าผมลองมาหมดแล้วนะ เลี้ยงในกรงโชบิแล้วนะครับ กรงอีพ็อกซี่สีดำกรงสีระเบิดนะครับ เลี้ยงแม้กระทั่งแบบเลี้ยงปล่อย outdoor เลี้ยงหมดแล้วเลี้ยงในห้องนอนก็เคยเลี้ยงแล้วนะครับ ในห้องน้ำในห้องนอนเนี่ยเคยเลี้ยงแล้วไม่ work เพราะมันเยอะขนาดนี้มันเลี้ยงในบ้านไม่ได้หรอกนะครับ20กว่าตัว ก็มูดัชเนี่ยเป็นกระต่ายจากฟาร์ม Sunshine Rabbitry ที่เชียงใหม่นะครับ ฟาร์ม บ้านป้าสกลเนาะ ก็เป็นNDVM ตัวแรกมั้งที่ซื้อมานะครับจำราคาไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็ เป็นตัวผู้ที่ซนมากเลยนะครับ ดื้อมากเลย เคยเลี้ยงในกรงที่เป็นพื้นลวดด้วย คืออยู่กรงพื้นลวดมาตลอดตั้งแต่เด็กอะนะครับ ตั้งแต่เกิดเลย คราวนี้เอามาอยู่ที่บ้านผมเนี่ย ผมก็ซื้อกรงที่เป็น stainless steel เนี่ยครับ เห็นไหม จะสังเกตดูว่าพื้นกรงเนี่ยไม่มีสนิมเลยนะครับ อาจจะมีบ้างที่มันเป็นตรงซอกเนี้ยนะครับ เห็นไหม นะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็นแค่รอยเชื่อมแล้วมันเป็นแค่คราบฉี่ คือถ้าเอาน้ำล้างออก หรือว่าเอาแปรงขัดออกนะครับ มันก็จะใหม่เลยนะครับ มันจะไม่มีเป็นเหมือนสีน้ำตาลน้ำตาลเป็นจุดๆอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ เนี่ยมันเป็นแค่รอยด่างเฉยๆไม่ได้เป็นสนิมนะครับ เพราะว่ากรงพวกนี้เป็นสแตนเลสมันไม่ขึ้นสนิมเลย น่าจะเป็นเกรด304แหละ ส่วนคนนี้คือชื่อคริสเซกริมนะครับ แต่ว่าหลานผมเรียกว่าไข่ดาวทางนี้ทางนี้นี่อยู่นี่ มานี่ก่อนเร็ว นี่คือคริสเซกริมนะครับ แต่เขาเรียก fried egg ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียก fried egg ไข่ดาว มันเหมือนไข่ดาวตรงไหน มันสีขาวเหมือนไข่ขาวเหรอ นี่เป็น Loft นะครับ สี frosty เชื่องมากเลยนะครับ มากๆ โตแล้วนะนี่เกือบ3ปีแล้วตัวนี้ นะครับ ตัวผู้ คือกระต่ายทุกตัวผมยังไม่เคยให้ผสมเลยนะ ยังไม่เคยมีลูกเลยนะครับ ก็เป็น frosty ตัวผู้ที่เชื่องมากเลยนะครับ ดูขี้อ้อนมากสุดๆไปเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กระต่ายหลายตัวที่บ้านผลัดขนอยู่นะครับ สิ่งที่ผมจะสังเกตแล้วก็ดูเป็นพิเศษก็คือเรื่องของขี้ตานะครับ มีเยอะไหมร้อนเกินไปไหมคางเปียกไหมนะครับ แล้วก็เรื่องขนว่าแบบมันมีอาการแบบขี้เรื้อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รวมถึงดูฟันดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปกติแล้วผมไม่ค่อยให้อาหารเม็ดนะครับ คือให้น้อยมากนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คืออากาศมันไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่ก็ให้กินอยู่บ้างนะครับ ช่วงนี้ก็จะกินน้ำเยอะทุกตัวเลยเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ในกรงผมจะมี เทอร์โมมิเตอร์นะครับ อันนี้วัดอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์เนาะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ในนี้ 32.1 เซลเซียส ความชื้น 64% ถือว่าค่อนข้างชื้นนะครับ แล้วก็ร้อนไหมก็ 30 องศาขึ้นไปก็ร้อนแหละ แต่ว่า ผมนั่งอยู่ในกรงเนี่ยตอนนี้ในคอกนะครับที่มีหลังคาไม่ได้รู้สึกถึงไอร้อนเลยนะครับ คือมันเป็นอากาศแวดล้อมมากกว่านะครับ ขี้อ้อนมากคริสเซกริม ปิดก่อน กลับมาดูมูดัชต่อนะครับ มูดัชก็เป็นเนเธอร์แลนด์ dwarf ที่ดื้อมากนะครับ เป็น VM ก็คือเป็นสีโอปอ VM พ่อเขาเป็น Black VM มั้งนะครับ ส่วนแม่น่าจะเป็นชินชิล่าหรือเป็น blue ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ลูกมะขวิดนะครับ พ่อแม่ก็ ชื่อ เอลซ่าชื่ออะไรเนี่ยนะครับดัชมูดัชนี่อายุ ขวบ กับอีกเกินครึ่งปีแล้ว ปีกว่าแล้ว เกือบ2ปีแล้ว คือถ้ามกราปีหน้าก็2ปีพอดี2ขวบพอดีนะครับ ดื้อมากเลยนะครับ สุดๆไปเลย ใช่ไหม มู ผมเคยหัดให้ใช้ห้องน้ำก็ใช้เป็นอยู่นะครับ แต่ปัญหาคือถ้าเลี้ยงแบบนี้นะครับ ผมจงใจให้ฉี่ลงพื้นอยู่แล้วนะครับ ฉี่ลงพื้นเพราะไอ้ความชื้นกันพวกน้ำฉี่ก็ซึมลงไปในดินเลย ส่วนหญ้ากับเศษอึก็จะตักทิ้งได้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใช้กระโถนผมต้องเททิ้งทุกวันเลยเพราะวันหนึ่งเขาเทเยอะนะครับ แล้วบางทีเขาขึ้นไปนั่งด้วยนะครับ นั่งฉี่อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ให้ใช้ก็เขาจะฉี่ที่มุมเนี้ยเป็นประจำนะครับ จะสังเกตว่าจะเป็นแบบคราบขาวๆเกาะอยู่เพราะเป็นคราบฉี่เนาะก็ทำความสะอาดอยู่บ้างนะครับ เอาไปเช็ดล้างตากแดดอยู่บ้าง ตรงนี้เขาจะกินน้ำนะครับ แล้วก็เลดี้ก็คือแบบน่าจะเป็นคู่มั่นเขาแหละอยู่ตรงนี้อยู่ข้างกันให้เห็นกันทุกวันนะครับ จีบกันทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เคยให้ผสมกัน ส่วนคนอื่นก็จะอยู่ตรงอื่นนะครับใช่ไหมมู มู ดื้อไหมมูดื้อไหม ทำไมลูก มูดัช มูดัชมูดัช ถ้าถามว่าทำไมชื่อมูดัชนะครับ ก็คือ ดัชเนี่ยเป็นลายกระต่ายดัชเนาะสังเกตดูว่าลายของ มูดัชเนี่ยจะคล้ายลายกระต่ายดัชไหม ผ่าตรงกลางแล้วก็มีกางเกงใส่กางเกงใช่ไหมแต่ว่ามูเนี่ยคือมาจากมูมินนะครับ ก็คือ ไม่รู้เอามารวมกันนะมันแปลกดีชื่อมูมินนะครับ คือถ้าสมมติดัชมีลูกเป็นขาวตาฟ้านะครับ แล้วเป็นตัวผู้ด้วยผมจะตั้งชื่อว่ามูมินนะครับ เพราะว่ามูมินมันเป็นตัวสีขาวและตาสีฟ้าการ์ตูนมูมินของฟินแลนด์อ่ะใครรู้จักบ้าง นะครับ ก็คือมูมินเป็นลูกมูดัชอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะครับ คิดว่าน่าจะให้จับคู่กับเลดี้นี่แหละเลดี้จาก Rabbit Air นะครับ น่าจะเป็น Black Otter VM มั้งนะครับ ผมไม่รู้จะไม่แน่ใจเป็น Black Otter VM หรือเป็น Black VM นะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็น VM แน่นอนเพราะว่าตาสีฟ้าข้างหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่งก็จะฟ้าแบบไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ อ้วนมากเลย นี่คือ Netherland Dwarf ตัวเมียที่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะ หนัก ตัวอ้วนตุ๊บเลย เลดี้จะค่อนข้างขี้อายหน่อยนะครับ แล้วกลมมากเลยนะครับ น่ารักมาก นิสัยดีมากเลยสมชื่อเลยนะครับ Rabbit Air ฝึกมาดีมากนะครับ ทำไมเลดี้ทำไม อ้วนตุ๊บเลย ขี้อาย สังเกตดูว่าจะมีแสงลอดออกมาอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าผมให้แสงมันเข้ามาทำความสะอาดในนี้บ้างนะ คือโดน UV บ้างโดนอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนนะ เพราะมันจะข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่แสงมาจัดๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งนู้นที่ตะวันออกฝั่งนี้ที่ตะวันตกนะครับ พอตกก็แสงก็จะเข้ามา ก็จะมีแสงมาบ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะกระต่ายถ้าอยู่ในร่มนานเกินไปแล้วไม่มี แสงเลยไม่ได้รับวิตามินดีเลยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกนะครับ ผมก็เลยพาไปวิ่งเล่นบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ นี่คือแดเนียลนะครับ แดเนียลนี่3 ปีกว่าแล้ว ตัวผู้เหมือนกันยังไม่มีแฟนเลย ถ้วยพวกนี้ก็ ใส่หญ้า สับไม่ใช่สับสิตัดนะครับ ด้วยกรรไกรนะ บางทีผมก็จะใช้ถ้วยเซรามิกกลมๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เอาไปล้างก็เลยใส่นี้แทนนะครับ แดเนียล ชินชิล่าใช่ไหม Broken ชินชิล่าเนี่ย ตรงนี้ผมจะมีป้ายชื่ออยู่นะครับ แดเนียล มีชื่อวันเกิดเดือนวันเดือนเกิดนะครับ แล้วก็ชื่อแล้วก็เพศด้วย เนี่ย เนี่ยหลบหน่อยเร็ว เร็ว เร็ว เนี่ย คนนี้คืออิกนาซิโอนะครับ มาจากที่เดียวกับดัชเลยกับมูดัชเลยนะครับ จาก Sunshine Rabbitry ที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวผู้นะครับ ทีแรกที่เห็นในรูปเนี่ยผมนึกว่าเป็นตัวเมีย แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวผู้ อ้วน ทำไม อิกนาซิโอนะครับ อ้วนอ้วนอ้วน มาวันแรกนี่น้ำในกล่องที่ขนย้ายนะครับ กับอาหารเม็ดนะหกผสมกันนะโอ้ยกลิ่นเหมือนควายเลยอ่ะกลิ่นเหมือนซักไอ้อะไรนะคอกสัตว์อ่ะ คือมันเป็นอาหารเม็ดมันโดนน้ำอ่ะลองคิดสภาพดูทั้งวันนะครับแล้วมันก็เหม็นมากแล้วตัวมันก็เลอะอาหารเม็ดที่แบบเปียกไปทั้งหมดเลยนะครับ กลิ่นเหมือนควายเลยวันแรกที่มานะครับ อันนี้ก็เด็กกับมูดัชนิดนึงประมาณกี่เดือนนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวนะดู อิกนาซิโอเกิด 16 เมษายน 2020 นะครับ ก็ประมาณขวบนิดๆแล้วนะครับ แต่ตัวใหญ่กว่าดัชเยอะ หน้าตาคล้ายๆดัชเลย แต่ว่าอ้วนกว่า ใหญ่กว่า ร้ายเลยเนี่ย ร้าย อีก ใช่ไหมอีก อิกนาซิโอ AKA Nacho นะครับ เป็นตัวละครในหนังที่ผมชอบเป็นหนัง comedy อ้วนๆนะครับ อิกนาซิโอ นาโชนะครับ ไปดูตัวอื่นต่อนะครับ คนนี้คือแฮมมี่นะครับ แฮมมี่เป็น Blue VM นะครับ เป็นแม่พันธุ์ของฟาร์มที่เขาไม่เลี้ยงแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ผัดขนนะครับ สังเกตดูว่า ผมหยิบออกมานี่คือหลุดออกมาเป็นหย่อมๆเลยนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับ ตัวใหญ่มีเหนียงด้วยที่คอดู แฮมมี่แฮมมี่ เชื่องอยู่นะครับ แฮมมี่อายุ 4 ปีกว่าแล้วนะครับ เกือบ 5 ปีแล้ว เกิดปี 2017 นะครับ โอ้ย พี่เห็บเขย่ากรงเหรอ เดี๋ยวได้เวลาให้อาหารแล้วนะครับ ไปให้อาหารก่อน จะถ่ายให้ดูอีก 2 ตัวแล้วกัน นะครับ นี่คืออุก้านะครับ อุก้าเดิมจะให้ชื่อโลกิเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นอุก้าดีกว่า อุก้าเป็น Black Otter VM นะครับ ก็คือเป็น Black Otter แต่ว่าตาสีฟ้านะ สองข้างนี่เห็นไหมฮะ ข้างนี้ ข้างนี้ก็ตาฟ้าด้วยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่นะครับ ตาสีฟ้าสองข้างเลย จาก Sunshine Rabbitry เหมือนกันนะครับ บ้านเดียวกับมูดัชเลย อ้วนกว่าดัชเยอะ คู่กัดมูดัชเลย ชอบมูดัชชอบแกล้งตัวนี้นะครับ มาก ๆ เลย อุกะอุกะ นี่คือโนอาเป็นกระต่ายที่ย้ายมาจากฟาร์มที่เขาไม่เลี้ยงแล้วเหมือนกันนะครับ เป็น Siamese Sable Holland Lop นะครับ ตัวผู้ยังไม่ได้ตัดเล็บเลยนะครับ โนอา อ้วน สีออกน้ำตาลไหมนะครับ เป็น Siamese Sable คือสีสวาดนั่นเองนะครับ ออกน้ำตาลแล้วก็ชัดเลย นี่เป็นฟรอสตี้นะครับ แต่ออกเหลือง ตัวนี้ก็ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรยังไม่ตั้งชื่อนะครับ เรียกว่าไข่เจียวแล้วกันอย่างนั้นเพราะถ้านุ่งไข่ดาวนี่คือไข่เจียว สีจะออกแบบอมเหลืองหน่อยนะครับ ขี้ตายเยอะช่วงนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะกินน้ำน้อยมั้งนะครับ ไข่เจียวไข่เจียว พี่เฮฟ นี่คือแดริว แต่ว่าไม่เรียกว่าแดริวแล้วเรียกว่าพี่เห็บแทนผัดขนอยู่นะครับ เป็น Black Otter นะครับ แต่ว่าสีมันบางทีมันจะดูเหมือนคล้าย ๆ กับเป็น อะไรอะ สีจะดูเหมือน Siamese Sable แต่ไม่ใช่นะนิสัยดีมากเลยตัวนี้ แต่ว่าขยุยมากนะเพราะผัดขนอยู่ กรงพวกนี้เป็นกรงที่ผมตัดนะครับ modify เองจากกรงคอนโดนะครับ นี่ข้างแว่นนะครับ ข้างแว่น กระต่ายบ้านนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ให้มาเขาบอกเขาไม่เอาแล้ว เอามาเลี้ยงเลย ก็โอเคนะ นี่พี่เสือนะครับ พี่เสือเป็นฮาร์เลควิน ชอบฉี่ใส่ตูดตัวเองมาก กรงอาจจะดูซกมกนะครับ แต่ปกติก็คือเป็นกรง อุ้ยใจเย็นดิ ผมว่าต้องให้เวลาให้อาหารแล้วแหละนะครับ ประท้วงแล้ว โอเค บ๊ายบาย ให้ดูอีก คนนี้คือไม่มีชื่อนะครับ เป็น Sable Point นี่คือ Endo Endo อยู่นี่ นะครับ ช่วงนี้ผมให้อัลฟาฟาอัดแท่งด้วยเนาะกับ หญ้าอัดแท่งแล้วก็หญ้าเส้นนะครับ แต่ตอนนี้คือใส่ไอ้นี้ให้กิน นี่ไปนะครับ ไป ไพค์ นี่ทริชกับบัมบี้นะครับ โอเค กลับมาที่มูต่อนะครับ ก็หลายคนจะ คอมเมนต์นะครับว่าเจ็บเท้าไหมเป็นแผลที่เท้าไหมนะครับ ผมเลี้ยงมาเนี่ย3 ปีกว่าแล้วนะครับ ตัวที่หมายถึงว่าตัวที่ผมซื้อเองแล้วเลี้ยงเองอะเนาะอายุ 3 ปีกว่าแล้วบางตัวอย่างเงี้ยนะครับ รวมถึงบางตัวที่ย้ายมาจากฟาร์มฟาร์มเขาก็เลี้ยงในกรงที่พื้นเป็นพื้นลวดเหล็กนะครับ เป็นสนิมได้ด้วยเนาะไม่มีตัวไหนเป็นแผลที่เท้าเลยแม้กระทั่งเป็น loft นะครับ ส่วนพวก ND เองน้ำหนักตัวเบากว่าก็น่าจะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ ผมอุ้มดูเท้าดูจมูกทุกวันเลย ไม่มีแผลที่เท้าเลยนะครับ สำหรับบางคนที่มองว่าแบบ ไม่ ลองแผ่น ลองที่กรงเจ็บเท้าเป็นแผลเนี่ยน้ำหนักกระต่ายไม่ได้เยอะนะผมถามฟาร์มหลายแห่งแล้วไม่เจอปัญหานี้นะครับเพราะเขาเลี้ยงในกรงลวดตลอดเนาะ สัตวแพทย์หลายแห่งแล้วนะครับเขาบอกว่าก็ไม่ได้สรุปได้ว่าเลี้ยงในพื้นกรงลวดแล้วจะเป็นแผลที่เท้านะครับแบบที่เราเข้าใจกัน แผ่นพวกนั้นเขาออกแบบมาให้แมวให้หมา รองใช้นะครับเพราะแมวหมาตรงฝ่าเท้าเขาจะไม่มีขนเหมือนกระต่าย กระต่ายจะมีขนมีเนื้อบางๆแล้วก็เป็นกระดูกนะครับ กระต่ายเนี่ยจะมีขนเหมือนรองเท้านะครับคอยปกป้องฝ่าเท้าเขา ซึ่ง แผลกดทับหรือรอยแบบกดทับที่เป็นแผลได้นะครับ บางคนเนี่ยเลี้ยงบนพื้นบ้านพื้นแบบพื้น solid floor ธรรมดา ไม่ได้เป็นพื้นกรงซะด้วยซ้ำนะไม่เคยอยู่พื้นกรงเลยบางตัว ยังเจอปัญหาแบบเท้าอักเสบได้เลยนะครับ ผมมองว่าบางทีอาจจะเป็นภาวะของสุขภาพของแต่ละตัวมากกว่านะคือปัญหาส่วนตัวของเขาอะนะครับ อย่างบางทีไปทับฉี่ทับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหยียบฉี่บ่อยๆ ซึ่งกรงพวกนี้โอกาสจะมีอย่างนั้นน้อยมากเพราะฉี่แล้วมันจะลงข้างล่างนะครับหรือรวมถึงกระต่ายที่ฝึกใช้ห้องน้ำนะครับ ก็น่าจะลดโอกาสที่จะเท้าอักเสบได้ด้วย เพราะว่าฉี่มันลงในกระโถนมันไม่ได้โดนเท้าโดนตัวเขาไม่กัดนะครับ อีกอันนึงก็คือน่าจะเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นหรือเปล่า น้ำยาถูพื้นน้ำยาทำความสะอาดพื้นบางอย่างเนี่ยมันมีสารเคมีรุนแรงที่ทำลายผิวหนังของกระต่ายที่เท้าหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเรื่องนี้นะ แต่ลองดูนะครับว่าถ้าใครที่เจอปัญหาเรื่องของกระต่ายเป็นแผลที่เท้าแล้วพาไปรักษานะครับ ไม่หายสักทีหรือว่าหายแล้วแล้วก็กลับมาเป็นใหม่เนี่ย ลองดูนะครับว่าในบ้านเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นยี่ห้ออะไรแบบไหนนะครับแล้วลองหยุดใช้ดูใช้แค่น้ำเปล่าถูดูนะครับ ผมว่าน่า จะ มีสาเหตุมาจากผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดไหมเพราะกระต่ายเองเขาไวกับสารเคมีมากอยู่แล้วนะครับ ลองดูเนาะ เรื่องรองพื้นกรงนะครับ ผมไม่ลองให้นะครับ เพราะว่าใช้แผ่นรองเนี่ยลื่นเท้าแบะขาแบะ นะครับ แล้วก็หมักหมมสกปรกกัดโยนถึงลองแบบหญ้าเอากัดกินเล่นหมดนะครับก็คือเคยลองแล้วแหละแผ่นทิโมธีซื้อมาเป็นเสื่อนะครับ แผ่นหนึ่ง200-300นะซื้อมาแบบ20-30แผ่นเลย ก็มันกินได้นะเพราะกัดแทะเล่นหมดเลยนะครับ นี่คือปัญหาที่ผมเจอแล้วผมแชร์นะ แต่ผมใช้กรงสแตนเลสเพราะว่าไม่เป็นสนิมทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่เก็บแบคทีเรียมากนักนะครับ ใช้ไปเลยยาวๆนะครับ ใน Shopee Lazada มีขายนะ ลองไปดูนะครับ ขนาดเนี้ย 63 เซนนะความกว้างเนี่ยประมาณ 2,500 ส่วนไอเนี้ยใหญ่กว่าประมาณ 3,500 หรือว่า 3,000 นี่แหละ ลองไปดูนะครับสแตนเลสเป็นลวดแบบนี้เนาะผมชอบแบบนี้แบบที่เป็นเส้นหนาๆกรงหมากรงแมวเนี่ย ช่องมันจะห่างนะแบบนี้ นี่นะครับมันจะห่างมาก ถ้าเป็นกระต่ายตัวเล็กหรือเป็นลูกกระต่ายมันออกมาเลยนะครับ แต่ว่าไอ้บนพื้นก็ใหญ่กว่าด้วยนะครับ หนากว่าเห็นไหมช่องก็จะห่างนะครับ แต่มีมี่นี่คือแก่แล้วนะมีมี่นี่อายุจะ8 ปีแล้วนะครับ เป็นกระต่ายสาวเนาะไม่เคยผสม เป็นกระต่ายที่ฟาร์มเขาไม่เอาแล้วเหมือนกันนะเขาก็เลยให้มา ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปให้อาหารต่อเนาะให้หญ้าต่อนะครับ โอเคนะครับ จบแค่นี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย